ใครก็ตามที่ได้มาเจอคลิปนี้โชคดีมากเลยนะ วันนี้วันพระขอให้มีความสุขขอให้ทุกข์จางหาย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ร่ำรวยเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้สร้างบุญสร้างบารมีจนตลอดชีวิต เราเองเนี่ยผ่านการสร้างบุญสร้างความดีกันมาทั้งวันแล้วนะ ก่อนหลับนอนคืนนี้ นึกถึงภาพบุญเหล่านั้นสักหน่อย สละเวลาสักนิดนึงเนี่ยนึกถึงภาพความดี ภาพบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ตั้งใจกระทำมา จะเป็นการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ลองฝึกนึกให้คุ้นติดกับภาพบุญกุศลเหล่านั้น ใจเราเนี่ยจะได้สบายเบาไม่เอาเรื่องกับใคร อุปนิสัยเหล่านี้จะเกื้อกูลให้ทุกภพทุกชาติที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์มีความสุขมีความสบายใจ ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติพร้อมทุกอย่าง จนกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน อย่าดูเบาเรื่องบุญทีเดียวนะหมั่นนึกถึงบุญบ่อยๆ ยิ่งนึกบุญยิ่งเพิ่ม ขออนุโมทนาบุญทุกบุญที่เราได้ตั้งใจกระทำท้ายที่สุดนี้ขอให้มีความสุขให้บุญทุกบุญที่เราได้ตั้งใจกระทำเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลคุ้มครองปกป้องรักษาให้พวกเราสุขกายสบายใจ ให้มีสมบัติใหญ่ใช้สร้างบุญสร้างบารมีไปนานๆ ให้เข้าถึงธรรมะภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญ อภิวาทนสีริสานิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้ด้วยนะ ขอเจริญพร